สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะครับ วันนี้เรามางานการกุศลนะครับ อยู่ที่หอโหวดนะครับ
ไม่ได้ยินเสียงเพลงจี
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวพาเลาะไปในงานนะครับ นี่ครับทีมงานกะมาพร้อมแล้ว
สวัสดีครับ นายเอ็มบอกว่าจะมาด้วย
มันยังไม่แต่งหน้าเลย
อ๋อ ก็เลยไม่ได้มาพร้อมกันใช่ไหม
ฮะ
ว่าทายแล้ว
คือมาถ่าย
ทายแล้วไม่ทายแล้วก่อนหมู
แล้วแล้ว
เหลือใส่ชุดเพชรจังสิ มันกินอย่างมากนี่ มันกินอย่างมากมันก็เบรกสี่ เราไปเห็นอย่างว่าเราก็มีไฟเอา
เอา
คือจังตอนบ่แต่งเราบ่มีไฟเลยนะเอา
เอาไฟมหาเสน่ห์นี่แหละก็เออ ไฟหนาจุบไฟแบบว่าที่แบบดึงดูด
เดี๋ยวพาเข้าไปทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ นี่เห็นแวบๆ คุ้นหน้าคุ้นตาเนาะลำเพลิน โอ้ยลำแพน
ล่ำบ่เป็น
อันเอียงเกาะในเกาะ รถแห่ลำแพน
รถแห่ลำแพนเต้ยเสด็จหน่วยสอง
เออ รถแห่ลำแพนเสด็จถ้วยสอง
โยกว่าอีกแล้ว
โยกคือแล้วล่ะโยกไม่ถึงคือแล้วอีหลี
จักสิได้ไปไสต่อ
โยกมาจังคือ อยู่เวทีใหญ่บ่คือดอก บุคลิกเฮามันอยู่ทางนี้เนาะ
ยินดี
สบายดีเนาะ
ต้อนรับพี่ชายนะครับผมที่มาร่วมงานกันในนี้นะครับได้ร่วมงานกันอีก
เออ เฮาศิลปินร้อยเอ็ดเนาะ
เทื่อหนึ่ง แหน่
เฮาศิลปินทางร้อยเอ็ดเฮากลับมาซอย เพราะว่างานนี้เป็นงานของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ที่อันเพิ่นจัด โอ้ หอเอลพิซ่า
มันบอแม่
<laughs> บ่แม่นบ่
ขอบูด
หออวดเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในก่อน
อันนี้ช่องพี่ละอะไร
ช่องพี่ล้างเลยครับ เดี๋ยวพาเขาไป ฝรั่งหน่อยขึ้นไป เออสวัสดีครับ
อยู่ถึงเวลา22 นาฬิกาเลย ใช่แล้ว บริเวณ ของเราหรือว่าที่ตะวันตก
เดี๋ยว
ใช้
ต้องดูก่อนว่า
ใช่ค่ะนะคะอยากจะบริจาคเป็นน้ำดื่มเป็นข้าวสารเป็นอาหารแห้งต่างๆนะคะเชิญได้เลยหรือว่าจะเป็นของใช้ของจำเป็นในการดำเนินชีวิตประจำวันนะคะส่งไปให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดหนองคายค่ะติดต่อได้ที่บริเวณเต็นท์ด้านข้างเวทีนะคะหรือว่าจะมีเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิค่ะแล้วรวมถึงนะคะท่านไหนที่มีความประสงค์จะบริจาคผ่านช่องทางการโอนแจ้งนิดนึงค่ะว่าชื่อบัญชีจะต้องเป็น
นี่นะครับบริเวณงานก็จะประมาณนี้ เนี่ย โอ้นั่นไง มาน้องจะขึ้นแล้ว
บุญกุศลวัดวิมลนิวาส
น้องโซเฟียนะครับ
นะคะบัญชีกสิกรค่ะไม่มีบัญชีอื่นใด
โซเฟีย จะขึ้นแล้วเหรอ
นะคะกลัวว่าหลายๆท่านจะพบเจอกับมิจฉาชีพ
ขึ้นนานไหม
ข้าวเดียวค่ะ
นะคะ
ข้าวเดียวจะเพลง
ทางมูลนิธิของเราก็ไม่มีการทักข้อความ
ไม่รู้ค่ะแต่ห
ไปหาท่านก่อนหรือว่าให้ add ไลน์ใดๆนะคะ ใช่ค่ะนะคะไม่มีช่องทางอื่นใดค่ะ สามารถโอนได้เลยหรือว่าจะติดต่อโดยตรงนะ
พี่ลาเป็นคนร้อยเอ็ดเหรอ
ฮะ
คะที่บริเวณเต็นท์ด้านข้างเวทีได้แล้วก็สำหรับในส่วนของทางช่อง
พี่ราศิลปินร้อยเอ็ดไง วงพี่ราอยู่ร้อยเอ็ดไง
อ๋อ
ทางการโอนนะคะ เราจะปิดรับยอดบริจาคค่ะวันนี้เที่ยงคืนนะคะนั่นหมายความว่าวันพรุ่งนี้ค่ะ
วงพี่ราอยู่ร้อยเอ็ดก็มากับวงแล้วก็ เตยลา จะอยู่เตยลา
เราจะเป็นการรวบรวมสิ่งของทั้งหมดที่พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดได้ร่วมใจกันเอามาทำบุญนะคะแล้วก็ยอดัเงินทั้งหมดค่ะ
ซานเล้าบันเทิงศิลป์จะปิดท้าย พวกหนูแล้วครับซานเล้าบันเทิงศิลป์ปิดท้าย คร บสู้ๆเหมือนกันนะ
เพื่อที่จะไปลงพื้นที่จังหวัด
แล้วมีงานอีกวันไหน
คะ
หนองคายในวันพรุ่งนี้
มีงานอีกวันไหน
อีกเที่ยวกะ
นะคะ ติดตามอัปเดตกันได้ใช่แล้วค่ะ
ไม่ได้ กะ มาสี่
เอ๊ะแล้วจะติดตามข่าวสารค่ะ 9 นาฬิกาหรือว่า 6 นาฬิกาก็ใช่
โอ้ยจำงานจากของกันบ่ได้
กะเดี๋ยวปิดเทอมค่ะจะไป
เลย ทีมงานของเรานะคะลง
อ๋อหนูจะไปอีกปิดเทอม
ใช่
ติดตาม
อ๋อ
ค่ะ
โอเคครับ
ได้ที่เพจแจ้งข่าวร้อยเอ็ดค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็รวมถึงเพจของทางอีสานศิลป์ด้วยนะคะซึ่งวันนี้เราก็ได้มีการไลฟ์ผ่านช่องทางนี้นะคะอยากให้ทุกท่านได้กดไลค์กดแชร์
คุณแม่ พี่ฮักแพงก็มาใช่ไหมน้องฮักแพงก็มาใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าพี่ไปแล้ว
แล้วก็เพื่อเป็นสะพานบุญในการร่วมทำบุญใน
ไปแล้วกลับแล้วอ๋อ
กำลังจะเตรียมตัวไปลง
ครั้งนี้ค่ะเอาล่ะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เรายังมีทีมยกทัพศิลปินมาบอกเลยว่ามากหน้าหลายตา ใช่ค่ะที่ผ่านไปยังไม่ถึงครึ่งเลยนะคะ ยังไม่ถึงครึ่งนะคะเพราะว่าวันนี้หลาย
นี่รอน้องขึ้นนะครับ
ๆ ท่าน
ร้องเพลงอะไรเนี่ย
ร่วมใจมาเอาบุญน้ำกันนะคะไปเป็นสะพานบุญ
รอบ ก๋วยเตี๋ยวไม่แสนกับเสียงจากสาวเล่าค่ะ
ช่วยเหลือททท
อ๋อโอเค
นะคะจากชาวจังหวัดหนองคายค่ะ และสำหรับลำดับถัดไปค่ะ จะเป็นหมอลำซิ่งแนวหน้าของจังหวัดร้อยเอ็ดลูกหลานชาวจังหวัดร้อยเอ็ดบอกเลยความสามารถเหลือล้นหน้าตาก็ดี เสียงก็ดีนะคะถ้าพร้อมแล้วพบกับทีมทองบอลค่ะ
ไม่ใช่แท็กซี่แท็กซี่ขึ้นก่อน โอ้โอเค ลิขสิทธิ์อีกแล้วเดี๋ยวหลบลิขสิทธิ์ก่อนทุกคน เดี๋ยวหลบลิขสิทธิ์ลงไปข้างล่างนะครับ เดี๋ยว วันนี้ทีมเป็นศิลปินจากทางร้อยเอ็ดนะครับศิลปินร้อยเอ็ดของเรานะครับมา ซันเล้า บันเทิงศิลป์ปิดท้าย นะครับ ซันเล้าบันเทิงศิลป์ปิดท้ายก็คือ เตยล่านะครับ ตอนนี้ก็ ทีมลำซิ่งนะฮะน่าจะเป็นทีมลำซิ่งขึ้นนะครับ ทีมลำซิ่งขึ้นเมื่อกี้ก็น้องฮักแพงก็ผ่านไปแล้วแต่มาไม่ทันน้องนะครับ ก็จะมีพี่โอ โอรถแห่นะครับโอรถแห่ลำเพอลำแพน เตยเสดิร์ดแล้วก็น้องฟุก ฟุกกับโอกะน่าจะขึ้นต่อน้องฮักแพง นะครับเออไม่ใช่ไม่ใช่น้องโซเฟีย แต่น้องฮักแพงอ่ะขึ้นแล้วแล้วก็กลับแล้วยังแต่โซเฟียโซเฟียก็ขึ้นตอนนี้แล้วก็กลับ โซเฟียขึ้นตอนนี้แล้วก็กลับ ป๊าด มีแต่ดารา ป๊าด มีคนขอถ่ายรูปมา ป๊าด พู้นน่ะ ทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ น้องเต้ย น้องโม น้องแบงค์นะครับ โอ้โห สุดยอดไปเลย ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทีมน้องๆ นะครับ ทีมน้องๆ นะครับ เดี๋ยวเฮากะสิไปพ้อกันพี่น้องครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทีมงานนำนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับผู้ประสบภัยนะครับ อุทกภัยนะครับ หรือว่าน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมของเฮา เฮามามื้อนี้ก็คือเป็นงานการกุศลนะครับ รายได้ทั้งหมดนะครับ ก็มอบให้การกุศลก็คือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ โอ้ เอาพ่วงกันมาแล้วนะครับ สาวแหล่ สาวหม่อนสีนะครับ ทุกคนมาครบแล้วนะครับ แต่ว่าเฮาก็จะขึ้นมาปิดท้าย ช่วงปิดท้ายก็คือจะเป็นเต้ยลานะครับ ศิลปินเหลือหลายอยู่นะครับ เหลือหลายคนเลยนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืม แล้วก็วันที่ 12 ตุลานะครับ อย่าลืมมาเจอกันที่เกาะกลางบ้านอ้นนะครับ 12 ตุลานะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ